ชาร์จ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 ดันเลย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 ดันไปยิงข้างในเลยเฮ้ยตัวไก่เอ้ยยืนเฉยทำไมล่ะเพื่อนยืนเฉยทำไมล่ะเพื่อนไปเกิดใหม่ ด้านหน้าตัวนึง อุ้ยสองตัวสองตัวเจ็บเจ็บตายหนึ่ง เฮ้ย หลบหลบก่อนชาร์จดิครับเข้าหัว โอเคเราเก็บของก่อนเลยนะ เก็บเราจะเล่น MC แล้วกัน เก็บ <laughs> ฟาร์มอย่างเร็วอ่ะบอกไปก่อน โอเคก็ผมต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมจารย์โด้คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือผมดีใจมากที่ทุกคนกำลังดูคลิปนี้อยู่นั่นเองนะฮะ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม PUBG Lite นั่นเองนะฮะซึ่งเป็น PUBG ที่ ใน Garena นะฮะใน Garena นะครับซึ่งเขาทำออกมาจาก Steam นั่นแหละคล้ายๆ Steam แต่ว่ามันจะกราฟิกอะไรก็จะ drop ลงมาจาก Steam เยอะเลยแหละ ซึ่งเขาทำมาแบบว่า คล้ายๆกันแต่ว่ามันไม่ค่อยกินสเปคอ่ะผมก็เลยแบบว่าเล่นนี่แหละแต่ถามว่าผมเล่นใน Steam ไหมก็เล่นอยู่นะแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เพราะว่าเพื่อนส่วนมากเขาจะเล่นเพื่อนพี่เขาจะเล่นใน Garena มากกว่าเพราะว่ามันเล่นฟรีเล่นอะไรเงี้ยไม่เสียตังค์ด้วยก็เลยแบบ เล่นแบบ Lite ดีกว่าแล้วกันโอ้โหเปิดมาเราได้ kill หนึ่ง kill แล้ว ส่วนมากจะเล่นแต่ PUBG MOBILE มากกว่าไม่ค่อยได้ชินนะครับโอเคหนึ่งตัวข้างหน้า แตก ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ step แบบเอียงยิงยังใช้ได้ผลอยู่นะ ตื่นเต้นว่ะแบบเกมแรกของผมนะเฮ้ยข้างหน้าโอ้ยโอ้ยโอเคเพื่อนได้ assist ก็ยังดีถือว่าช่วยเพื่อนเอามาข้างล่างเพื่อนแตก2 kill ในเวลาอันสั้นยันโดโหดเหมือนกันนะเนี่ยไม่ธรรมดา ได้ยินเสียงข้างหน้าได้ยินเสียงเท้าออกละแตกไม่แตกไม่เชี่ยก็หัวเอ้ยเกือบตาย3 kill ออกมาดิ4 kill ครับหูเข้าหัวอย่างโหดยันโดเอาว่ะ ถือว่าได้อยู่นะแล้วเพื่อนจะเปิดไมค์เนี่ยเพื่อนเปิดสีมันเปิดไมค์ครับ ถ้าทุกคนรำคาญยังไงก็ต้องขอไปด้วยนะครับผม อุ้ยโอ้ยมันเอียงตัวยิงไม่ทัน โอ้โหเจ๊นมโต <laughs> ขอไปในคำหยาบด้วยนะครับผมคือโหมดที่ผมเล่นอยู่นี้คือเป็นโหมด 4v4 นั่นเองนะฮะคล้ายๆกับเกมทุกเกมที่กำลังดังอยู่ตอนนี้แหละ เขาโหมดนี้กำลังยอดฮิตเลยนะฮะแม้ว่าเราแบบฝึกฝีมือได้ดีเลยเอาระเบิดกิน นะฮะแบบว่าเฮ้ยนั่นสองตัว เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยมันยืนทำไมอ่ะเฮ้ยทำไมเป็นเฮ้ยไม่ตาย มันยืนอะไรของมันอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยถึกจังถึกเกิน ตาย <laughs> แล้วผมก็ยิงเล่นยิงหัวไปผมก็ไม่รีบยิงให้มันตายไป แล้วนั่นเป็นตัวเฮ้ย นั่งเจ็บเจ็บเจ็บบอกเลยเจ็บเจ็บตรงไหนวะนัดเดียวโด เฮ้ย แบบตื่นเต้นมากอ่ะแบบปกติเล่นแต่ PUBG MOBILE ผมจะชาร์จผมใช้ตัวนี้ผมจะชาร์จตัวนี้เอ้ยโดนขาก็แตกได้ครับรู้สึกว่าเจ็บหนัก โอเคดันนี้ดักยิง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 แบบดันแบบมากๆเอ้ย รอยิงหัวรอยิงหัว เอ้ยโอ้ยมีตัวเสือกอ่ะ หัวแตกหัวแตก 7 kill ในเวลาอันสั้น ซึ่งโหมดนี้ไม่มีบอทนะครับผมแบบมีแต่ผู้เล่นนะฮะ 4v4 นะฮะแบบ จับคู่มาเลยนะครับ แบบว่าเล่นแบบฝึกฝีมือกันเต็มที่เลย ถ้าผมเล่นไม่เก่งยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ เฮ้ยนั่นน่ะเชื่ออุ้ย ระเบิดไปกินดิเพื่อน อย่างตึงมาดิครับมาดิครับ8 kill เฮียถ้าเป็นเมื่อกี้แบบคนเก่งๆเทียบๆเมื่อกี้ผมตายนะแบบว่าช็อตที่เรากำลังปาระเบิดเนี่ยแบบมันง้างอยู่อะเราจะโดนยิงง่ายมาก เฮ้ยด้านหน้า เอาดิครับอุ้ยเจ็บเจ็บ โอ้โห โดนแล้วหลังหลอย ขาลากเลยอะ ผมก็เล่นไม่เก่งหรอกแต่ว่าผมก็พยายามที่จะ cast ให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับ ซึ่งแบบผมชอบมากเลยในการเล่นเกมนะครับแต่ก็เล่นไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะฮะ แต่ก็จะพยายามที่จะเล่นลงไปเรื่อยๆนะครับเป็นความทรงจำแล้วก็ให้ทุกคนได้ดูแล้วกัน ใครที่เพิ่งเข้ามากันยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็ดูคลิปแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะฮะจะได้รู้ว่าใครมาดูบ้างนะฮะ เล่นดีไม่ดียังไงก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผม ผมชอบเอียงยิงนะแบบเอ้ย เข้าหัวครับ สวยหนึ่งนัดเข้าหัวมาดิ โอ้ยคาตาโมไงโร่ตายเลย เสียงแบบ ยิงกันมันมากแล้วเบอร์4มันเปิดไมค์ทำไมวันนี้มันหนวกหูอ่ะมันแบบมันได้ยินเสียงเท้าเลยอ่ะมันหนวกหูเบอร์4อ่ะต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน โอ้แบบเดือดมากตอนนี้เราสกอร์เรานำเยอะมาก20-9ซึ่งมันจะตันที่40ตัวนะเห็นปะ40 to 1เอ้ย40 to win 40 to 1เฮ้ยนั่นน่ะมาเลยครับ สเต็ปโดได้ปะสเต็ปผมได้ปะทุกคน ถือว่าโอเคนะเอ้ย เอียงยิงเอียงยิง2 kill แล้วนะสัตว์เอ้ยนั่นน่ะเอ้ย3 kill เจ๊นมโตยิงผมอีกแล้วมันหล่อยอะ พี่ช็อตเมื่อกี้ผมยิง3 kill ติดกันเลยอะรำคาญในเบอร์4มันปิดไมค์ได้ปะ ผมขอปิดไมค์แป๊บนึงนะแบบรำคาญมากเลยอะ ไงวะขอปิดก่อนละตรงนี้เนี่ยโอเควิธีการพูด ปิดเลยปิดเลยกดปิดเลย เสียงเงียบหน่อยคือหน่อย แม่งรำคาญมากเลยอะ ผมปิดแล้วเสียงดีขึ้นหน่อย อ้าวทำไมมันยังได้ยินเสียงเพื่อนอยู่อะ ผมว่าผมปิดแล้วไม่ใช่เหรอ โอเควิธีการพูด ปิดเลยปิดเลยกดปิดเลย ปิดเลยปิดเลย กดปิดเลย What? เดี๋ยวช่างมันช่างมัน เสียเวลาปรับหมดเราไม่ได้ยิงกันสักพอดีถ้าเอาแต่เวลาไปตั้งค่า ด้านขวามีตัวหนึ่งมีเสียงปืนอยู่ โอ้นี่ไงโดนขาตายครับผม สวยด้านหน้ามีตัวนึง ชาร์จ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 ดันเลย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 ดันไปยิงข้างในเลยเฮ้ยตัวไก่เอ้ยยืนเฉยทำไมเราเพื่อนยืนเฉยทำไมเราเพื่อนไปเกิดใหม่ ด้านหน้าตัวนึง อุ้ยสองตัวสองตัวเจ็บเจ็บตายหนึ่ง เฮ้ย หลบหลบก่อนชาร์จดิครับเข้าหัวไง4 kill ในเวลาอันสั้น ยิงไก่โอ้ยมันเกิดตัวขาวอ่ะเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวขาวๆเนี่ยเราจะยิงไม่ตายนะ ถ้าเกิดว่าเข้าตัวขาวเนี่ยเราจะยิงไม่ตาย
ปิดไมค์ก่อนก็ได้ เสียงมันดัง
เบอร์2พูดถูกปิดไมค์ก่อนก็ได้เบอร์4เสียงมันดังรบกวนสมาธิเพื่อน ใช่ดิ เบอร์4มันไม่ปิดไมค์อะทุกคน เราแบบ แล้วเพื่อนเขารำคาญเลยแบบไม่มีเสียงสมาธิเลยอะ โอ้ยโอ้ยโดนหลอยโอ้โหเจ๊อีกแล้วเจ๊ได้สายหลอยจริงๆ เจ๊มันหลอยผมหลายทีแล้วอะ ผมไม่ไหวกับมันแล้วนะ ผมไม่ไหวกับมันแล้วผมต้องเอาสักแล้วผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ทำให้เธอไม่แคล้วไม่คาดกัน ให้เธอรู้ตัวว่ามีคนคนอย่างฉันนะฮะแอบมองเธออยู่ตรงนี้ไหนอยู่ไหนเมื่อกี้ยิงผมอยู่ไหนเจ๊ ผมต้องอ้อมไป <laughs> ผมต้องอ้อมไปยิงเขานะฮะไม่งั้นเนี่ยผม ไม่ยอมจริงๆโอเคตรงนี้เพื่อนตายนะฮะเพื่อนตายเพื่อนตายเราจะปาระเบิดไป เพื่อจะได้คิวสักคิวนี่ไงนี่ไงนี่ไงเอายังไงล่ะครับ ตายระเบิดปั้มตายไหม ไม่ได้ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ วิ่งกิจเกมแล้วหน้าหน้า
เฮ้ย ปิดไมค์ก่อน
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ไม่โดนเลยอ่ะสเปรย์ลูกนี้ไม่โดนเลย มันได้ปิดไมค์เบอร์4อ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะ เพื่อนรำคาญเลยอ่ะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงว่าปิดไมค์โอ๊ยตัวไก่ยืนเฉยทำไมแล้วยืนเฉยทำไมแล้วเก็บไก่ โอ้ยสเปรย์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 อุ้ยนัดสุดท้ายเข้าหัว19 kill ครับเกมตึงมากตึงเครียดเลยทีเดียว ไหนไหนเจ๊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 ผมหน่อยปะเจ๊ โอ้ยทำไมผมจริงผมตายไวจังวะ อีเจ๊ผมไม่ยอมอ่ะผมไม่ยอมว่ะผมต้องฆ่าเจ๊ว่ะเจ๊หลอยผมหลายทีแล้วผมไม่ยอมว่ะ เบอร์4มันเปิดไมค์ทิ้งไว้ทำไมอ่ะ ขอโทษเลยนะเพื่อนขอโทษเลยขอโทษเลย ผมต้องเล่นเจ๊ก่อนผมต้องเล่นเจ๊ก่อนเจ๊ตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้เจ๊อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมต้องปาระเบิดสเต็ประเบิดก่อนปาดักเจ๊เข้าไปเลยเจ๊ แล้วผมก็ออกไปยิงอย่างงี้เดี๋ยวเจ๊วะโอ้ย <laughs> ยิงไม่โดนเจ๊เลยเมื่อกี้2 นัดแต่ไม่เป็นไรเราได้ระเบิด เฮ้ยถือว่าดีอยู่ถือว่าอยู่แผนสูตรนี้ถือว่าดีอยู่นะฮะ ชอบกันไหมครับถ้าเขาชอบอย่างอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนั่นเองนะครับจะได้รู้ว่าใครมาดูบ้างนะฮะ39 kill แล้วคิวสุดท้ายคิวสุดท้าย เอ้านี่ผมเปิดไมค์ไว้เหรออุ้ยบ้าเอ้ยผมเปิดไมค์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 เพื่อนซ้ำเพื่อนซ้ำหน่อยเพื่อนซ้ำหน่อย เจ็บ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 สวยได้ assist สุดตัวสุดท้าย เฮ้ยเพื่อนบอกเสียหูขอโทษครับขอโทษผมเปิดไมค์ไว้ผมเมื่อกี้ผมเพิ่งสังเกตเห็น โอ้ยผมขอโทษด้วยนะผมเปิดไมค์โอ้ยผมขอโทษขอโทษขอโทษผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมปิดไมค์ไง โอ้ยขอโทษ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  ใครขอโทษจริงๆครับผมขอโทษจริงๆนะครับ ผมไม่รู้จริงๆขอโทษครับขอโทษครับ